เดี๋ยวเรามาดูว่า เจ้าซีรีส์ห้าร้อยสามซีซีนะต้อยต้อยปรับมาตีไส้นะครับนะนี่ วิ่งไส้มา นี่ดูว่าเขาจะตีแบบไหนจะต้อยมาแบบไหนนะ ตั้งลำก่อนนะตั้งลำก่อน พ่อ ติดไหมน้องติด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 ไหม ติดสายไฟไหม ได้ ยกเลย เดินหน้าเดินหน้า ลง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  ติดสายไฟไหมไม่ติดไม่ติด ลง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  ไม่ตึงน้องลงเลยครับลงเลยเดี๋ยวพี่เล่ไอ้ เจ้าเจ้าสายไฟเกือบตึงเลยแต่ว่าไม่ตึง ลงลง ลงเลยลงเลย ลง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  อ่า ลงเลยสักนิดสักนิดเดียวป่ะ ป่ะ ลงลงเลยลงลงเลย ลงลง สวยสวยลงไปเลย สวยงามไปเลย สายอย่างสวยนะครับนะสายสวยสายโคลง สวย เยอะแยะเลยแต่ว่ามาตามน้ำหนักเลยครับไม่ใช่เบรกนี่ ต้อยเก็บนะครับต้อยเก็บแล้ว ต้อยห้างเก็บ ถอยมา ปรับมาสวยห้ามเลยกับปรับสวยห้าม ยกสักทีนะยกสักที ห้างซ่องนะห้างซ่องกันแก้นสั้นมันจะต้อยยาริดนะ มันต้องเลี้ยงกันอย่างไว กำลังต้อยได้ยาวเลยต้อยได้ยาวเลย ซีรีส์อร่อยซับซีซี่ อยากให้มันก็ล่อนะครับอยากให้มันก็ล่อ ไปต่อไป ยกอะยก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  โอ้ยจะไปใต้แก่ๆก็ยกไปแล้วล่ะ ใครว่าว่าซีรีส์อร่อยมันจะเชยมันไม่เชยนะมันล่อเลี่ยมเลี่ยมล่อ ก้ารูปก้าส่งนะ โอเค ขันนูซามอกนะหยกดำนั่นซามอกนะ อ่านี่ร็อกกี้นะครับร็อกกี้ร็อกกี้ หนูจะกล้องร็อกกี้ก่อนครับร็อกกี้นะครับนะ หนูเด็กเด็กก้าจอดอยู่ในหน้านะครับนะเด็กก้าต้องรอยเจ็ดนะจอดในหน้า แต่เวลาเขาจงตรงตรงนี้นะเหลือใน สุนนอกเขาติด เดี๋ยวไปเลยก็ตอนนั่งนะ ต่อจะวิ่งกี่ยังน้อง อ๋อเพื่ออ๋อ